เรื่องรักอย่าได้แค่ เมื่อเจอคนที่ถูก แค่นี้ก็มีสุขที่ได้หลงที่ได้มอง อย่าเยอะให้มันเหนื่อย มาทำความรู้จัก ทำไมต้องคิดหนักรักไม่รักแค่ได้ลอง เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ
หลายคนก็คงจะเห็นภาพจาก วี ที อาร์ ไปนะคะเมื่อกี้นี้ได้ทราบมาว่าคุณบี้ได้ไปทำกิจกรรมกับเอ่อ ETUDE House ด้วยนะคะที่
อ่าใช่ครับ
The Secret ใช่ไหมคะ
ก็วันนั้นผมไปหัวหินนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนเป็นเจ้าชายนะครับ ซึ่งก็ดีใจมากจริงๆได้เป็นเจ้าชาย
น่า เป็นเจ้าชายซะด้วยนะคะ
เป็นเป็นเจ้าชายของผู้หญิงเจ้าหญิงทั้งสิบสองคนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ก็เจ้าหญิงทุกคนสวยมากๆเลยนะครับ ใช่ไหมครับทุกคนครับ เอครับผมก็วันนั้นตัวเก่งไปหมดเลยครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะบรรยากาศที่นั่น
คือทุกคนสวยมากครับ แล้วก็
เออ
ผมต้องเลือกด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหญิงในคืนนั้นครับสำหรับผม
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แล้วก็เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกจริงครับ
อ๋อเหรอคะ
จริงๆ
จริงเหรอคะ
ครับผม
แล้วกิจกรรมล่ะคะกิจกรรมที่ทำมีอะไรบ้างเอ่ย
เอ่อก็มีไปขี่ม้า
อ๋อค่ะ
มีไปขี่ม้ากับเจ้าหญิงเขาก็เจ้าหญิงอยู่บนม้าแล้วก็บี้ก็จูงม้านะครับ ดูเป็นโรแมนติกมาก
เป็นเจ้าชายเต็มสูบเหมือนในนิทานเลยนะคะเหมือนหลุดออกมาจากนิทานเลยทีเดียว
น่า
แต่ว่าอาจจะเป็นเจ้าชายเกาหลี
อุ้ย อุ้ย
นะคะเหมาะกับสาวสาวไทยที่มีสไตล์เกาหลีวันนี้นะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ ครับผม
เป็นไงบ้างคะกิจกรรมในวันนั้นไปกี่วันนะคะ
วันนั้นไปสองวันครับ ไปวัน
โอ้เต็มที่เลยทีเดียว
สองคืน เอ้ยสองวันหนึ่งคืนครับ
อ๋ออยากจะฝากบอกอะไรทุกคนไหมคะว่าบรรยากาศของที่
ครับผม
The Secret เป็นยังไงบ้างแล้วก็กิจกรรมของ ETUDE
การที่เลือกที่หนึ่งเนี่ยครับมันไม่สำคัญนะครับ จริงๆมันอยู่ที่เราได้เข้ารอบใน
ค่ะ
สิบสอง คนเราก็ต้องแบบดีใจมากนะครับ ก็อย่างบี้ตอนที่ประกวด KPN เนี่ยครับจริงๆบี้ไม่ได้คิดว่าบี้ได้มาถึงขนาดนี้มาถึงได้แชมป์ครับจริงๆ
ค่ะ จุดนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นบี้ก็ได้ สิบ คนสุดท้ายบี้ก็แบบดีใจมากนะครับบี้แบบโอ้ my god 就是
เออ
เอ่อรู้สึกขอบคุณพ่อแม่จริงๆครับ ก็อยากให้ทุกคนครับเอ่อให้กำลังใจกับตัวเองนะครับ แล้วก็ ทุกคนสวยอยู่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณคุณบี้มากค่ะและสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะ
บอกว่ารักบอกว่ารักสุดตัวและสุดหัวใจ สุดขอบฟ้าแม้จะยาวไกลแผ่นดินทั้งน้ำกว้างใหญ่ไม่เท่าความรักโปรดรู้ว่าทั้งหัวใจ เมื่อมี คำว่ารักให้ใครไม่เลิกราด้วยแรง พลัง ความหวัง จากนี้ สุดลมหายใจที่มี ขอรักเธอสุดหัวใจ